ครับสวัสดีครับพบกับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับ ตอนนี้ <coughs> มาจอดนอนอยู่ ปั๊มปตทแถวสายเอเชียนะครับ อยู่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วครับ กลับมาจากจังหวัดแพร่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เลยจอด นอนสักพักครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับสู่ระยองต่อนะครับ ตอนนี้จอดอยู่ในปั๊มครับ ปั๊มใหญ่มากครับ นี่ครับ รถก็จอดอยู่นี่ครับ เช้าแล้วครับ ปั๊มนี้ใหญ่มากเลยครับ กว้างขวางครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ไปดูรอบๆรถ ว่าเลอะเยอะไหม วางก็เจอฝนหน่อยๆครับ ไม่เลอะเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวก็ล้างครับ ภาพโดยรวมครับ ปั๊มนี้กว้างดีครับ รถก็จอดนอนกันเยอะนะครับ กว้าง ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเช้าแล้วครับ เช้าเช้าครับบรรยากาศเช้าเช้า ไม่มีอะไรมากครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็พอดีกลับมาจากจังหวัดแพร่ครับอำเภอสูงเม่นครับไปส่งผู้เสียชีวิตมานะครับ แล้วก็จอดนอนพักครับเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อครับล้างหน้าล้างตาแล้วก็ จะเดินทางกันต่อนะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผมยังไงคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ